อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับ กำลังเดินทาง ตะโกนสวัสดิ์ เดินทางตกปลาห้วยสมง คันนั่งหน้าครับน่าจะไปห้วยสมงเหมือนกัน
อืม
ดูจากเบ็ดแล้วไม่รู้ลงหน้าไหน ตามตูดไปครับ
คันหน้าไปห้วยสมงแล้วคันหลังทำไง
เก่าครับ วันนี้หมายที่เราจะไปนะฮะ ไปฝั่งปางสีดา ว้าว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 
อาทิตย์ขึ้น
พระอาทิตย์ขึ้นแล้วครับ วันนี้มาสายหน่อยฮะ เพิ่งออกกาเมื่อคืน ถึงทางแยกแล้วก็เลี้ยวขวานะฮะ
มีคนมากางเต็นท์อยู่
มีทางเข้าไม้นะครับ
โอ้ยไปอยู่บ่
อืม
เขาเขาเป็นฝูงเลยเนาะ
อืมกระสูบ จะมองเห็นนานายืนเรียงคิวตียปอมนะครับ กระสูบจะดู
ตีมากกว่า ตีข้าง
นี่มุมนี้นายืนนี่ ตีเข้าไปตรงกอ
รอแล้วเขาอยู่ใช้บุบัด ก็บอกว่าอยู่ว่าสิมามื้อนี้นึกว่าแต่รู้จักคือยังบ่เห็นบุ
ที่จอดรถนะครับ จะมันได้ประมาณนี้แล้วก็เราจะเดินเข้าไป
บอกอยู่ว่ารออยู่หม้องเก่าหม้องอยู่เขาขาดแล้วว่าซั่น อืม ขี่รถ
เขาหมายไปต้องลุยหน่อยนึงนะฮะหมายนี้ ไม่มีเรือ
โหดบ่วะ
โหดโหด เตรียมสัมภาระ เตรียมเบ็ดครับ วันนี้สูตรอะไรครับนะ
วันนี้ สูตร ไข่เขียว ผสม ลูกยอ และอีกสูตรหนึ่งก็สูตรลูกยอ อีกสูตรหนึ่งสูตรหัวอานปลาดุก ครับ
เดี๋ยวมาดูกันนะครับใครจะได้ ผมใช้สูตรนี้ครับผม ปูฟิชชิ่งหัวเชื้อลูกตาล จานกบปูฟิชชิ่งเหมือนกันแต่ใช้มะเดื่อครับ เดี๋ยวมาดูกัน วันนี้ลมแรงครับ อยู่ไหมฮะ หลังจากลงเบ็ดไปได้สักพักหนึ่งครับอันนี้สูตรลูกยอครับ แต้มแรกมาแล้ว
ปลาเขาใจ
โอ้ทางนู้นก็เอาแล้วครับ อย่าบอกนะ ติดต่อ น่าเสียดายฮะ นี่ของน่าจะแต้มที่สามอันนี้ได้ตะเพียนมาฮะตัวนี้
เพียนสวยๆตะเพียนตะเพียน อืม
ใส่สวยใส่สวยสูตรลูกยอครับของผมสูตรลูกตาลยังเงียบอยู่ฮะ
เอา
ถ่ายวิดีโอถ้าเปิงเสร็จแล้ว
วิดีโอไปเลย
วิดีโอ
โอ้ตอนเอสการ์เกินกับไทยแล้ว
ใจ มาดูเหยื่อนะแซมครับโอ้ตัวลูกยอนี่ใช้ได้ผลจริงๆ
ลูกยอครับ ลูกยอนู่นนู่นหัวเชื้ออยู่นู่น
อืม
หัวหัวให้ไปดูประทัง นี่ครับ กินกินกิน
โอ้เนี่ย
ลองกินดูครับกิน
อืม อืม ลุงกินแล้วหิวข้าวเลย คอมกันมากปะนะ คอมปะ อยู่ปะตัวนี้
อยู่ พยายาม บ่ถอยนะ พยายามเบ็ดมันอ่ะ
มีเตียงปะ โอ้โห ใจสวย หันมาโชว์นะฮะ
สุดปากสอย เนี่ยปลาสอยได้ไหมนี่
มึงปลาสอยของกูไปยังกูบ่กินเลย โอ้ยทั้งนั้น
โกง
กันโกงครับทั้งนู้น
มันโกงลอกลั่น
ปลาเข้าเรื่อยๆครับหน้านี้
ตอนรับหมาป่า
อย่างน้อยๆก็ได้วัดแล้วครับแต่ไม่ใช่เบ็ดตัวเองนะ เบ็ดของน้าแซมเขา
ปลาสร้อยปลาสร้อย
โอ้ตัวลูกยอก็ใช้ได้จริงครับลูกยอ
นี่ โอเคครับ สวยสวย
เถียงวะนะ
เฉียงเฉียงเฉียง อย่าโดนต่อเด้อ
โอ้สูตรลูกยอทำงานจริงๆครับ
ดูปลาขาวซอยได้นี่ วันนี้ตั้งใจมาจกโต๊ะปลาขาวโดยเฉพาะได้นี่
อืม
ก็ได้เต้
ใส่สวยอยู่ปลาขาวสวย สูตรอะไรบอก ท่านผู้ชมหน่อยฮะ
สูตรปลาขาวซอย ไม่ผิดหวังถ้าเจอมาตกปลาขาวซอย
ห้ามหยุด
ห้ามหยุดห้ามหยุดต่อครับ
มีเสียงมีคลิปบ่มีคลิปบ่ มีคลิปบ่
เถียงเถียง
โอ้โหตะเพียน
โอ้ตะเพียน
ตัวแรกของปีตะเพียน
สวยสุดเสือเลยของปีครับ
ตามหามาตั้งนานเข้าเดือนที่สามเพิ่งได้ตะเพียน
นี่
อืม อ๋อ
ใส่ใส่ใส่ เต็มปากเต็มปาก
ถือไป
โอเค
นี่เป็นจังหวะสามคันซ้อนนะครับติดต่อติดต่อนะครับต้องพายเรือเอาตะกร้อออก
นี่เป็น จังหวะ พายเรือลงไปเอา
บอกตรงๆว่าเหนื่อยมากการพายเรือนี่นึกว่าจะง่ายๆ
เอาเพลงยังบ่จออีก
ต่อมา
เรือเขามีโหลดตำได้นำบ่วะ
ไม่ ยกหน่อย บอกเลยว่า ปวดหลัง
บอกแล้วกูพายเป็นรอบนึงอ่ะโอ้โห
ต่อต่อ ต่อเลย โอ้ย ขึ้นเดียวกับ
เพิ่งควงมาหั่นนี่
อ้าวมีคน
ปลาเขาตอนแรกนะนี่
มาตอนแรกมากัดแล้ว
<laughs> อืม มาจัดอยู่นี่เลยนะ
อืมไปกบไปเผื่อมันก่อนเนี่ย
จัดอยู่นี่เลยก็เอาบรรยากาศนี่
เออบรรยากาศดีน้ำนี่ อยู่ไอ้เนี่ยมาน้ำ
เถียงบ่เฮ้ยเถียงเฮ้ยโอ้โห ปลาเขาตอนแรกมา โอ้ โอ้
โอ้โห
เฮ้ยใหญ่จริง
กำลังใหญ่
โอ้ เปิดไกลๆที่ตอนลิ้น โอ้
ย้อนแสงไหม
ไหนนี่มุมนี้มุมนี้ เออ
เต็มปากปะ
โอ้เต็มปากเดี๋ยวนะขอ
เก็บแล้วครับเนื้อตาล ครับสูบช้าไปทีครับ วัดไม่ทัน กลับแล้วฮะวันนี้ วันนี้พอได้ นิดหน่อย
ผลงานผลงาน
ผลงาน
เต็มกระชัง ติดลมเลย
ปลาเข้าตอนเช้ากับตอนเย็นครับเช้าเช้าแล้วก็เย็นเย็น วันนี้กลับก่อนแม่บ้านโทรตามหลายรอบ นี่สัมภาษณ์คนได้ปลาเยอะหน่อยฮะ ไอ้กระมังใหญ่นี่ความรู้สึกเป็นไงตอนตอนวัดขึ้นมาครับ
รู้สึกติดต่อ
อืมแต่ใหญ่ๆจริงอะกระมัง
ใหญ่
ยังมั่นใจในสูตรลูกยออยู่ใช่ไหมฮะ
ใจคือลูกยอ
เดี๋ยวขอขอใส่ทวนส่วนผสมอีกสักรอบหน่อยว่าใส่อะไรไปบ้างครับ
จะเป็น เอาเป็นไว้แจ้งในคลิปต่อไปแล้ว
<laughs> จำไม่ได้เยอะจัด แต่ถ้าเกิดให้ผมแนะนำนะผมว่าลูกยอ ลูกยอแจ๋วมากเพราะผมใช้ลูกตาวันนี้ก็ไม่เข้าเท่าไหร่ จะไปเข้าสำหรับนานาที่ใช้ลูกยอทริปหน้าผมก็คิดว่าผมจะไปเปลี่ยนใช้ลูกยอเหมือนกันฮะ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้บ๊ายบายครับบ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อย ตอนนี้ครับ ไม่ไหวแล้วครับพายเรือเหนื่อยไม่มีแรงโบกมือ
Huh.